แฮ่ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ช่อง Filter Gaming นะมีเกียร์ Free Fire
วันนี้ครับกลับมาอีกครั้ง ร้านค้าความมืด แฟชั่นแรปเปอร์นะครับ
เสร็จแล้วพี่มันเคยมาเป็นสินค้าถูกมาเมื่อก่อนนะทุกคน
จะเป็นคนละชุดกันนะ เอามาลดสูงสุดถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์นะคร
เซ็นนะครัับ
บ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวเราพาไปแนะนำกิจกรรมสายฟรีก่อนครับ
สายฟรีก่อนครับ นี่เลย
ช่วงนี้นะครับอยู่ในกิจกรรมฉลอง สี่ปี Free Fire นะครับ
ปีปีฟรีไฟ
ก็นี่นะครับถ้าเข้ามาถึงหน้านี้นะ ก็ไปเริ่มกันที่ซ้ายสุดนะครับ รางวัล login นี่ซ้ายสุด login
นี่ครับตัวละครสีฟ้า
อ่าทิวา วันที่ ยี่สิบแปด สิงหานะครับ login รับละครตัวนี้ไปเลยนะครับ ทิวา
เนี่ยทุกคนนี่
ชุบเพื่อนได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ได้เลือดเยอะขึ้น ให้ฟรีฟรีเลยนะครับทิวา
ถึงถ้า ผมชอบท่าเต้นมันมากอะดีมันอย่างเท่ครับ
โอเค ไล่ลงมา อันนี้เป็นหมัดหมัดแสงดนตรีนะครับ อันนี้น่าจะเสียเงินนะครับ แล้วก็มาที่ภารกิจรายวันครับ ตรงนี้ สี่ ปี ภารกิจรายวันก็มี login รับโทเค็น ลงเล่นหนึ่งเกม สร้างความเสียหาย
แล้ว
ถ่ายรูป เดี๋ยวจะพาไปดูไปถ่ายรูปตรงไหน
ถ้าเราอยากถ่ายรูปนะครับทุกคนเราต้องมาถ่ายรูปเลย
ในเกาะรอเกาะรอพิเศษ มีอยู่ตรงนี้มั้ง
ใช่เนี่ย
นี่ครับ นี่ตรง
เราต้องมาเราต้องมาถ่ายรูปกับ
นี่มันมีโหมดใหม่นี่ครับ ตรงนี้
ให้เรานั้นมันให้เรานั้นกดเข้าไปเลยเกียร์แล้วเราก็ต้องไปถ่ายรูปกับเขา
อ่ะเอาไปถ่ายดิไปถ่ายดู
ผมเตอร์ถ่ายไปแค่รูปเดียวเอง
เป็นโหมดใหม่นะครับ นี่เป็นเกาะรอพิเศษ เกาะรอสำหรับงานปาร์ตี้นะครับ
ใช่แล้วซึ่งมันก็จะมีให้เราเล่นอันนี้ได้เดี๋ยวผมเล่นให้ดูซ้ำ
นี่เท่นะครับ
นี่
นี่มากระโดดเล่น
นี่ไม่มีพลาด
แล้วก็มี
ไม่
แล้วก็มีไปยิงเป้าได้ด้วย ไปยิงเป้า
เออนี่วันนี้เอาเจ็ดจะได้อ่ะ
ก็ยิง ยิงเป้าได้
นี่แหละครับแล้วเราก็มาถ่ายรูปกับเขา
กับตัวละครมาถ่ายรูป อ่ะ แชะ
แชะไปยังแชะแต่เราไปถ่ายรูปกับตัวละครมากครับเอ้ยอย่าโดนตรงนี้ก็มีให้ซื้อของนะนะผมขอซื้อหน่อยละกันนี่ไงมาหาเอ้ยเรามาถ่ายรูปกับฮายาโตะดีกว่า
นี่ อืม
แชะ
โอเค
แล้วก็ถ่ายรูปกับตัวนี้มีถ่ายรูปไหมแชะแชะ
ถ่ายรูปได้อะไร
นี่ไอตัวนี้นี่แชะหน่อยลูกไอ้
อ้าว อ้าว เสร็จแล้วเราพาไปดู รางวัล
อ่ะเข้าไป
นี่
ได้ภารกิจเลยเหรอ
นี่รางวัลนี่ก็ได้รับ
นี่ครับ
นี่ครับก็จะมาเปิดมาเปิดอัลบั้มภาพสี่ปีครับ ก็ถ่ายไปเรื่อยแล้วก็รางวัลใหญ่ก็คือ
ระเบิด
นี่ skin ระเบิดครับรางวัลใหญ่ก็จะปลดล็อกไปเรื่อยนะครับเป็นอัลบั้มภาพสี่ปี
Free Fire
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบถึงวันที่หกกันยานะครับ
นี่ครับแล้วมีเงินประมาณเท่าไหร่ก็ไม่รู้อาจจะเปอร์เปอร์เปอร์อาจจะเซอร์เซอร์เซอร์อาจจะเตอเตอ
โอเค นี่กิจกรรมถ่ายรูปนะ
ต่อไป
แล้วก็นี่ครับ มาที่กิจกรรม เป็นเกมครับเป็นเกมของขวัญสี่ปีครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบถึงวันที่หกกันยาเหมือนกัน
สุ่ม สุ่มได้ไหม
เอาภารกิจรายวันเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะที่เก็บโทเค็นมาเอามาหมุนนี่มันมีหมุนหนึ่งครั้งกับหมุน
ห้าครั้งแต่ฟิลเตอร์มีแค่สี่อันนะครับ
ห้าครั้ง ก็คือเราจะได้โทเค็นสีชมพูกับโทเค็นสีทองนะครับนี่สีชมพูหมุนหนึ่งครั้งอ้าวเราหมุนให้ดูครับ
เปิดเลยลงมา มันกับเป็นการสุ่มของเล่นด้วยสิ
นี่ครับก็จะได้โทเค็นมาหนึ่งอัน
ทุกคนถามว่าโทคิดเอาไปทำอะไรเดี๋ยวผมแนะนำครับเดี๋ยวแบบ
เอามา นี่กดสุ่มไปก่อนครับ
เดี๋ยว
สุ่มเอาโทเค็นที่มามาสุ่มตรงนี้ก่อนนะครับ
กูได้ได้อันที่วางแล้วก็ได้เพชรได้เงิน
ได้ที่วางต่อมาสุ่มดูจะได้อะไร
ไม่สกินปืน
นี่ได้กล่องสุ่มปืน
เอาแต่แป้โอ้โหไม่ได้แล้วทุกคนก็ถามว่าโทเค็นเอาไว้ทำอะไร นี่ครับนี่
นี่เอามาตรงนี้นะครับเป็นจิ๊กซอว์นะครับ จิ๊กซอว์
รางวัลใหญ่คือชุดผู้ชายอันนี้นี่อย่างเท่เลย
นี่ อันนี้ชุดฟรีประจำซีซั่นนะครับชุดผู้ชายชุดซ่อนกระเป๋าด้วยนะครับ
พอข้างหลังมันเท่มันมีแบบเราแบบโยโย่โย่
นี่คือรางวัลใหญ่ ก็มาเปิดจิ๊กซอว์นี้ให้ครบครับนี่เห็นไหมเตอร์สุ่มโทเค็นมาเป็นโซนนะครับสีเขียวก็เปิดโซนสีเขียว
เดี๋ยว
สีฟ้าก็เปิดโซนสีฟ้า
ก็กดสีฟ้า สีม่วงกดสีม่วง
สีม่วง แล้วก็สีเหลือง
สีฟ้า เดี๋ยวผมจะเปิดนะ
อ้าวเปิดครับ
มาเปิดสีนี้ก่อนเปิดรัวเปิดรัวครับทุกคน เปิดแบง ส่วนสีเขียวก็สีเขียวสีเขียวก็สีเขียวอีก มาผมเอาสีเขียวให้หมดเลย แกสีฟ้า
เป็นรูปอะไรครับ
เป็นรูปแบบ
งานปาร์ตี้
ใช่แล้ว
นี่
อุ้ยสีชมพูจะหมดแล้วอะสีชมพูเหลือแค่สองอันก็ครบแล้วนะ
แตะตรงไหนเปิดตรงนั้นนะ โอเคก็วันนี้ได้เท่านี้ก่อนนะนี่แล้วรับรางวัลด้านซ้ายมือด้วยครับรับรางวัลนี้
อู้ได้ลงชูชีพแล้ว
ได้ร่มมาแล้วนะครับร่มชูชีพ
เดี๋ยวขอใช้ทันทีแล้วกันนะมาดูร่มนะครับทุกคน ร่มนี่ร่มร่มโอเคนะ
เล่มสองสี่ปีนะครับ
ใช่แล้ว แล้วก็ได้เงินมาด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันยังไม่หมดนะทุกคนกิจกรรมนี้เอ้ยนี่ครับมี
ตอบคำถามตอบคำถามรายวันนะครับรับรางวัลใหญ่สุดก็คือนี่
นี่ รถบิ๊กฟูฟู
รถ บิ๊กฟู้ด
แต่แต่ผมอยากงงแต่ผมไม่อยากได้รถบิ๊กฟูตรงนี้ครับคนผมอยากได้ skin ปืนสามกล่องที่มันไม่ที่มันไม่บอกว่ามันมีอะไร แล้วอ่ะ
นี่ตอบคำถามอ่าตรงนี้
มันเราสามารถตอบไปได้ไอ้ถูกเลยเอาถูกข้อแรกเลยป้าเอาถูกตั้งแต่ข้อแรกเลย
อืมรับเลย
แล้วเราจะมาเปิด skin ปืนให้ดู มันเป็นกล่องปืนนี่เหรอ โอเคเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน เฮ้ยนี่อาขาวร
เคาน์เตอร์ได้อยู่แล้วนี่อ๋อ skin ใหม่ใช่ไหม
ไม่ skin กะเอามันเคยมาแล้วแต่ก็
อาได้ถาวรด้วย โอ้โหได้อาร์คถาวรมาอีกลงดีจัดๆเลยนะ
นี่แต่มันแต่มันไม่ดีหรอก
นี่ระยะสองนะได้
แต่เนี่ยแต่นี่ดีกว่า ซี อาร์เซเว่น
อืม ได้อาร์คระยะสองมาโอ้โหให้ฟรีก็ถือว่าโอเคนะโอเค เดี๋ยวไปสรุปของฟรีอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้าง ล็อกอินรับตัวละครชีวาวันที่ยี่สิบแปด
อ่า แล้วก็
แล้วก็ภารกิจรายวันลงเล่นรับโทเค็น
อืม
แล้วก็เอามาสุ่มในช่องสุ่มเพื่อเอาโทเค็นมาเปิดภาพจิ๊กซอว์
ใช่แล้ว
เปิดครบก็ได้รางวัลใหญ่เป็นชุดผู้ชายแล้วก็มีตอบคำถามแล้วก็นี่อีกหนึ่งกิจกรรม
ไป ส่วนลดนะครับตลาดมืด
ยินดีต้อนรับสู่ร้านแห่งความมืดนะครับ เข้าไป
ดูนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์
ให้กดหยุดด้วย ให้หยุดปึ๊บ
หกสิบสาม
หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ก็โอเคอยู่นะ
อุ้ยทำไมตั๋วทำไมตั๋วมันถูกแบบเนี้ย
ก็ ก็มีอะไรบ้างเนี่ยสิทธิพิเศษของคุณลด หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าจะปิดในอีกเจ็ดวัน
โอ้ถ้าเราอยากได้ชุดผู้หญิงต้องประมาณแปดร้อยนะแต่ถ้าเราอยากไปอีกฝั่งที่เป็นของผู้ชายก็ต้องก็ต้องใช้สิบเพชร
ก็มีอะไรบ้างครับมีตั๋วอีโวบัตรเป็นชื่อตั๋วไดมอนด์ตั๋วปืนแล้วก็
เออ แล้วก็ชุด
ชุด
แล้วก็ชุด แล้วก็ชุดแล้วก็กระเป๋าโจ๊กเกอร์นั่นอันนี้น่าจะเห็นเขาใส่กันบ่อยนะ
ชุด แล้วก็มีโทเค็นนี้ด้วยนะนี่
แล้วก็ โทเค็นปลาฉลามซื้อปะล่ะ
นี่เดี๋ยวเราซื้อซื้อตั๋วไปก่อนเลยครับสิบใบซื้อสิบใบครับเราซื้อตั๋ว อีโวไปเลยไม่พลาดตั๋ว
ไม่พลาดตัวกันแล้วซื้อไป
ตั๋วปืนซื้อไปเลยสิบใบนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เราเอาชุดใหม่นะครับบูแมริโอเน็ตนะครับไปลงโหมดใหม่นะครับโหมดใหม่พาไปดูโหมดใหม่
แล้วก็เลื่อนไปสักแป๊บนะครับมันจะอยู่ข้างล่างโหมดใหม่นะ
นี่อ่าโหมดหมาป่าเดียวดาย
เดียวได้กดไปเลยกดสิ
ก็เปิดไปเล่นระหว่างวันที่ ยี่สิบ สิงหาถึงวันที่ ยี่สิบ กันยานะครับก็เล่นในช่วงนี้นะครับ
ไป
เราเข้าเกม มันก็มีสายแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ
เอ้าวันทีมัน
สุ่มมาเจอกันแล้วก็เลือกอาวุธก่อนครับเขาจะมีอาวุธมาให้ในร้านค้านะครับ
ผมจะเลือกผมจะเลือกยูเอ็มพีกับสองควงทุกคนเอาไปยิงศัตรูหัวแตกไปเลย
ก็เราอยากใช้อาวุธอะไรก็ โดยที่อาวุธนั้น ไม่มีราคานะครับก็คือใช้ปืนใช้ปืนไหนก็ใช้ได้เลย
เฮ้ยคน
แล้วก็มีไอ้วอลมีอะไร
มาดิ มันเกิดจากครับทุกคน
ลองหนึ่งหนึ่งครับโดยไม่ต้องมีใครมากวนนะ
เอ้ยสองจะมามาตัดหัวเรานี่ ระหว่างไอ้นี่เลยเอ้ยเป็นไง
ก็มันมันมีชนะห้าเกมก่อนนะครับชนะ
เจอ
รอบหนึ่ง
เฮ้ย ทีมนู้นเขาเล่นเปิดเขาเล่นแบบเขาเล่นแบบเขาเล่นมาทีมนู้นอ่ะเขาเล่นมาถอดวันคิวแฮะ
โอเครอบที่สองครับ
ผมว่าเขามาหลังชัวร์ โอ้
ต้องหนึ่งเอ็กนะ
นี่ โดนหัวไปดิยูพีซากุระ
โอเค สองศูนย์แล้ว
นี่เปิดกระโดดป่าสโคบยิงอย่างง่าย
โอเคสามศูนย์ลงไปแล้ว
เลือกคนที่ผมไหมผมชอบหัวนี้มากครับ เนี่ยหัวนี้มันเท่ดีนะนี่หัวเท่มาก
อืม
ให้ปากก็เท่นะผมก็เห็นเขาใส่กันเยอะอยู่ นี่หัวแตกไปดิ สี่ศูนย์แล้วครับทุกคน ซึ่งมันอยู่ซึ่งมันจะมีปืนสุ่มให้ทุกคน บางคนอยากเล่นปืนไหนก็เจอเลย
อืม
บางคนอยากไม่อยากเล่นปืนไหนก็เจอ
โอเคร้านมันส่งปืนมาให้แล้วก็เลือกปืนตามที่ร้านมาให้ได้เลย
ปลาจำกัดกระสุน
จำกัดเหรอ
ใช่แต่อยู่อยู่ที่ว่าศัตรูเขาทีม คือถ้าเราอ่ะซื้อปืนซ้ำอ่ะกระสุนกระสุนเราก็จะเพิ่มนะ
อืม
ฟิลเตอร์เนี่ยใช้ step นี้ประจำเลยนะ จะซื้อกระสุนปืนประจำเลยแล้วก็แบบจะซื้อปืนแบบซ้ำแล้วเพื่อเอากระสุนปืนอะไรเงี้ย ขอระเบิดสักลูกหนึ่งดิ
เอามีวงบีบด้วยนะ มีวงบีบเหมือนกันนะ
โอ้ปั๊มมีบงบีบได้ยังไง ออกมาดิประตูผมอยู่แล้วเนี่ย เนี่ย มามาหาพี่ทัว นี่ ชนะไป ห้าศูนย์เลย
ถ้าชอบก็
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ